Audio Jungle.
คุณรู้จักแอมโมเนียไหม เมื่อเราพูดถึงแอมโมเนีย คนส่วนใหญ่คงนึกถึงก้อนสำลีชุบแอมโมเนียหอมแบบนี้ แต่ก็ยังมีแอมโมเนียอีกชนิดหนึ่งครับ เรียกว่าแอมโมเนียแอนไฮดรัส ที่นำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งแอมโมเนียชนิดนี้จัดเป็นก๊าซที่อันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาก็พบว่าการเกิดเหตุก๊าซแอมโมเนียรั่วไหล มักจะเกิดที่โรงงานทำน้ำแข็ง โรงงานผลิตอาหารแช่แข็ง และห้องเย็น โดยสาเหตุหลักมาจากความบกพร่องของอุปกรณ์ และขาดการตรวจสอบบำรุงรักษาตามระยะเวลาที่กำหนด และเมื่อเกิดเหตุรั่วไหล คนที่เสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บมากที่สุดจากการสูดดมแอมโมเนีย ก็คือพนักงานของโรงงาน เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ และประชาชนที่อยู่บริเวณใต้ลมขณะเกิดเหตุรั่วไหลครับ ทั้งนี้ผู้ที่สูดดมหรือสัมผัสก๊าซแอมโมเนีย จะมีอาการแสบตา น้ำตาไหล แสบจมูก แสบคอ แสบคันตามผิวหนัง และหากได้รับการสัมผัสในปริมาณมาก จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองหลอดลมและถุงลมอย่างรุนแรง เกิดอาการแน่นหน้าอกและหมดสติได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากการรั่วไหลของก๊าซแอมโมเนีย โรงงานที่มีแอมโมเนียควรจัดเก็บก๊าซไว้ในโรงเก็บที่มีหลังคา ภายนอกอาคาร ไม่ให้ถูกแสงแดดและความชื้น มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีประกายไฟ การจัดเก็บถังควรมีโซ่หรือสายรัดเพื่อป้องกันถังล้ม และมีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ในการทำงานต้องสวมชุดป้องกันสารเคมี สวมถุงมือ หน้ากาก แว่นตา และปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด จัดเตรียมอุปกรณ์ระงับภัย เช่น ระบบน้ำดับเพลิง และถังดับเพลิง ให้ความรู้พนักงานเกี่ยวกับอันตรายของแอมโมเนีย และวิธีปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย จัดทำแผนระงับเหตุฉุกเฉิน และฝึกซ้อมแผนอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง ประชาชนควรสำรวจบริเวณรอบที่ทำงานหรือที่พักอาศัย ว่าอยู่ใกล้กับโรงน้ำแข็ง โรงงานอาหารแช่แข็ง ห้องเย็น หรือสถานที่อื่น ๆ ที่มีการใช้ก๊าซแอมโมเนีย หากเห็นไอควันสีขาวปริมาณมาก ต้องรีบแจ้งโรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบนะครับ รีบอพยพออกจากที่เกิดเหตุไปตามเส้นทางที่เคยซ้อมแผนไว้ ที่สำคัญไม่ควรใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากหรือจมูก ให้ใช้ผ้าแห้งปิดแทน หลังเกิดเหตุการณ์แล้วถ้ายังมีอาการผิดปกติ โดยเฉพาะไอมาก แสบคอมาก แน่นหน้าอก หายใจขัด ก็ควรไปพบแพทย์ครับ สำหรับกรณีที่มีผู้บาดเจ็บจากก๊าซแอมโมเนียรั่วไหล ให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น คือ หากผู้ประสบเหตุสูดดมแอมโมเนียเข้าไป ให้รีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปอยู่บริเวณที่อากาศปลอดโปร่ง หากแอมโมเนียสัมผัสดวงตา ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดไม่น้อยกว่า 30 นาที หากสัมผัสผิวหนังให้ล้างด้วยน้ำสะอาดไม่น้อยกว่า 15 นาที และหากอาการไม่ดีขึ้น ก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจดูอาการครับ เราจะเห็นว่าถึงแม้แอมโมเนียจะเป็นก๊าซอันตราย แต่ก็ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นการเรียนรู้วิธีป้องกันอันตรายจากก๊าซแอมโมเนียรั่วไหล และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินได้เป็นอย่างดีครับ ด้วยความห่วงใยจากกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422